เกริ่นก่อนติ
เกริ่นก่อนครับผม เกริ่นก่อนครับ กลอนต่อไปนี่ชื่อว่ากลอนหัวหงอกหยอกสาวครับผม โดยการเขียนของคุณพ่อภักดี พิสุทธิ์ครับผม เจ้าของหมอลำคณะระฆังทองครับ เพิ่นได้เมตตาครับผม เขียนกลอนลำกลอนนี้ให้พ่อใหญ่อ้วนแดนดอกคูณ ลำเพลินม่วนๆ ให้พี่น้องฟังครับ รับฟังครับผม ลำเพลินหัวหงอกหยอกสาวจากอ้วนแดนดอกคูณครับ อาจารย์ลงโมโหให้ข่อยนะ
เดี๋ยวลงให้ครับ
เออ ลาน้องสาว ระวังสิมาลวงล่อ เอาคารมมาลมใส่ ทั้งหัวใจสาวส่ำน้อย แม่นมาต่อยแม่นอ่อยกิน ละเฒ่าหัวหงอกยังบ่สิ้น ยังดิ้นใส่แสวงหา ระวังสิมาละลวงกิน ละกินน้ำนมบ่ทันสิ้น ละกินน้ำนม โอ้ย โอ้ย บ่ทันสิ้น บาดนี้สิยาวเลยบาดนี้ โอ้ย ครับ ครับผม หัวหงอกหยอกสาวครับ อาจารย์ยาว อาจารย์บาดยาว เอามาฟ้อนนำกันเด้อ มาฟ้อนนำกันครับ โอ้ยเด้นาง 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 จูบเจ้าเจ้าเห็นสาวส่ำน้อยขึ้นใหม่ จูบเจ้าเจ้าเห็นสาวส่ำน้อยขึ้นใหม่ มาคักใจแต่เจ้ามาลวงเฒ่าอย่าฝัน ขาวหงอกนั้นมันหากแต่เพียงผม ส่วนคารมของนางสร้างเธอละเมื่อใด ไผกันแท้สิหลงกลมนต์เสน่ห์ ไผกันแท้สิหลงกลมนต์เสน่ห์ บักมาหลอกลอยเล่ห์เด้อลาอย่าเหลี่ยมคม คารมของผู้เฒ หัวหงอก คารมของผู้เฒ่าหัวหงอก สาวส่ำน้อยหวังหลอกระวังตัวให้ดี พิษร้ายของบักเฒ่าคนนี้ พิษร้ายของบักเฒ่าคนนี้ หลอกกินตับกินดี บักเฒ่านี่มันมารยา สาวส่ำน้อยคนไหนสิมาหลอก ระวังบักเฒ่าหัวหงอกละโดนตอกเข้าหน้า บอกจะให้มือถือรถลา บอกสิให้มือถือรถลา สาวส่ำน้อยโดดเข้ามาถือคาถามัดใจ จักไผแม่นผู้ใดสิมาหลอก จักว่าเฒ่าหัวหงอกหรือจักว่าไผเป็นไผ ผู้เฒ่าจะทุ่มเทด้วยใจ ผู้เฒ่าจะทุ่มเทด้วยใจ บอกเงินทองจัดกองให้ หวังเพียงได้ทำเมีย มาเสียหนูบักหนูนาบักเฒ่าใส่ มาเสียหนูอีหนูนาบักเฒ่าใส่ มันคักไก่ถืกต้มละสมเพิ่นคักได้ สาวคนได้ถึกบักไทยตัวเทียต้นฟังละคนคนค่อยใส่เงียลอยเอาไว้ ประตูได้เห่าละมากินคักเมียตายเป็นเบียแท้ละเจ้าเกิดเป็นเขาใส่คอ ไผหนอสาวส่ำน้อยกับหัวหงอก ไผหนอสาวส่ำน้อยกับหัวหงอก จักว่าไผสิหลอก ผลสรุปออกมา ต่างฝ่ายต่างก็แก้พรรษา ต่างฝ่ายต่างก็แก้พรรษา ได้แผลงฤทธิ์ออกมาหวังจะฆ่ากันเอง บรรเลงละเข้าใส่เข้าหา บรรเลงละเข้าใส่เข้าหา บักหัวหงอกออกลีลาด้วยประสบการณ์ จูงเด็กน้อยเพื่อเข้าหลักประหาร จูงเด็กน้อยเข้าหลักประหารด้วยความชำนาญของมารเฒ่าหัวงู มาเสียลูกเสียโตเป็นไก่ว่างแล้วก็ก่อนถูกต้มผู้ตาเจ้าบ่ทัน หากสะบันหากประกันให้มันดี หากสะบันหากประกันให้มันดี บทเรียนนี้เด้อคำให้จื่อจำเอาไว้ เป็นจังใดบทเรียนนี้ โอ้